นี่ครับ มาแบบง่วงๆเขินๆหน่อย
ง่วงๆมันซึมซึม
สไตล์สไตล์อะไรพี่
รถ
ยังไงฮะ
สไตล์ Dead Morning
ฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ซิลเวอร์เลคครับซิลเวอร์เลค
ซินเวอร์เลคครับ
ใช่ อากาศดี
เออ
car and Coffee Pattaya ครับ X Amazing Thailand มานี่ผมยังไม่รู้เลยว่าเอาติ๊กเกอร์ที่ใคร
<laughs> หมดแล้วมั้งนู่นเขาไปต่อคิวตรงนู้นนู่น
เอาจริงเหรอ
เออ ผมเห็นเขาต่อคิวตรงนู้น
มันมีห้าร้อยใบเว้ยพี่
โอ้โห อย่างเงี้ยเลยเรียบร้อยไม่ทันแล้วแหละ
อืมไม่ทันแล้วแหละ
จริงเหรอไอ้ที่อุตส่าห์มาเช้าเฮีย
เออ
<laughs> มาเช้าแล้ว
คือไม่เพื่อนผมมาถามเอาติ๊กเกอร์มาด้วย
เออ
บอกเอาที่ไหนวะเฮียกูยังไม่รู้เลย
เออ
เขินเลยไหนกูมาคนเดียว
ไปพาทัวร์พาทัวร์
เออเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยพอแล้วชนกันแล้วอ่าโอเคอ่าสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงครับรายการฮะอ่าเราก็ถ่ายกันเอง
ครับ อะไรกัน พูดไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้ว
เราว่างเราก็ถ่ายกันเอง โอเคครับ โอเค มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาเมื่อกี้นี่ครับโอ้รถจอดไปกิโลนี่ใครครับใครครั่บ
มาเมื่อกี้ครับอันนี้ อาอันนี้พี่ก๊อฟครับตากล้องสรรพคุณผมเอง
พี่ก๊อฟนี่เอารถอะไรมากันเนี่ยเอารถอะไรมากันครับ
ไม่ใช่สมนาคุณ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งผมว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมชีวิตดีมาก
เหรอ นี่เป็นไง
มีที่จอดแน่นอน คือไอเนี่ยมันเอารถตู้มาด้วย
ครับ
และเอามอเตอร์ไซค์มาด้วย ซึ่งพอรถตู้ไม่มีที่จอดมันก็เอามอเตอร์ไซค์ลงแล้วขี่เข้างาน
เออเออ
อย่าเฉลยเขิน
อ๋อโอเค แต่รถสะอาดมากเลยนะ
เออ เราสะอาดเนาะ
รถสะอาดมากล้อเลื้อไม่เลอะเลย
ไม่โดนอะไรเลยอ่ะ
คือตั้งใจให้มันสะอาดเพื่องานนี้เลย
อ่าโอเคไหนมาดูรถพี่ก๊อฟหน่อยเอารถอะไรมามา
อ่าไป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  ต้องบอกว่าเราเป็นแฮมเบอร์เกอร์ในฝูงสปาเกตตี้
นี่ไง หมายถึงว่าเป็นอเมริกาในอิตาลี
ใช่ ใช่ในในดงอิตาลี
นี่เอาคันนี้มาใช่ไหมฮะพี่มาสวัสดีครับ
โอ้ไม่ใช่ครับนี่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 ถ่ายถ่ายจานม้าก่อนถ่ายจานม้าก่อน
สวัสดีครับผมมาร์คดูคติฮะ เปลี่ยนไปเรื่อยรถใครไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่ นี่เลยนี่เลยอยู่นี่
นี่นะฮะ แต่แต่รู้สึกว่าเสียงมันจะลั่นกว่าชาวบ้านช่องกันแน่
ก็ตามสไตล์อเมริกันครับ
เออ
รถตัวนี้เขาเป็น
อืม
หนึ่งในโมเดลใน Harley Davidson นะครับผม
อืม
ชื่อรุ่นว่า V-Rod นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยได้ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้วคือไม่มีอีกแล้วนะครับผม
ครับ อืม อืม
อย่างรุ่นคันนี้ของผมเนี่ยมันก็มีความพิเศษนะครับผมนั่นก็คือเขาเป็นตัวที่เป็นตัวฉลองนะครับฉลองแชมป์ให้กับ
อ่า ครับ อ่า
Harley นะรายการ เอ็น เอช อาร์ เอ นะครับซึ่งก็คือ Harley เนี่ยชนะได้แชมป์มาเนี่ยสี่ปีซ้อน
ครับ
มันก็เลยคลอดเป็นตัวนี้ออกมาให้นะครับผมในปี
เออ
สองพันเจ็ด
โอเค
นะครับ
ครับ
ความพิเศษความพิเศษ
ไปดู อ่า
ไหนๆจะขิงขอขิงให้สุด มันไม่ได้มีแค่ลายนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยลายเนี่ยเขาจะเหมือนแบบพวก
อ่า
ซี วี โอ เขาจะมีนี่ด้วย นี่มี serial number
อ๋อ serial number
นะครับ อ่า
อ๋อนี่นะฮะ
ผลิตทั่วโลกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย คันนะครับผม
อ๋ออันนี้ก็คือรหัสเอ่อ
เป็นเป็นซี ซี
ซี ซี ซีซี
ใช่
มาจากจากเดิมๆเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เดิมๆโรงงานเลยพันสองห้าสิบ
แต่คันนี้พี่ก๊อฟโมไม่ใช่หรอ
โมครับ โม
โมนี่
โมจนกินมาม่าเนี่ยไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
<laughs> ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วบอกได้ป่ะหรือว่าต้องต้องหมกไว้ก่อน
อ๋ออุบไว้ก่อนดีกว่า
โอ้ไว้ก่อนนะบอกคร่าวๆหน่อยดีว่าทำอะไรไปบ้างเอาแบบ
ก็
หมกหมกนิดๆอ่ะ
คร่าวๆก็มี
อ่า
หัวฉีด
ครับ
นะครับ
ครับ
มีหัวฉีดมีลิ้นนะครับมีท่อกองกล่องนะครับ
อ่า อ่า เออ
แล้วก็ quick shifter อันนี้คร่าว
เจอได้ตามงานแดกต่างๆใช่
ๆครับผม
<laughs> เดี๋ยวดูรถพี่ก้องก่อน
วันนี้แบบดีใจมากนะดีใจที่แบบว่าได้มีโอกาสเจอเซเลบนะครับผมนั่นหนึ่งนั่นหนึ่งนั่นหนึ่ง
โอ้โห ขอบคุณครับเซเลบเลยเหรอ
อ่าแน่นอน
ใส่ขี้เล็บมาดิ
เฮ้ย นี่ต้องบอกว่างานงานนี้แบบว่า เราเกินคาดนะเราเราเรารู้สึกว่ามันเฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช่ใหญ่มาก
มาแล้วตกใจอะ สรุปง่ายๆ
ดีเรา อืม
ตอนเนี้ยผมโดนเพื่อนผมทิ้งละ
นั่นดิ โดนเทซะงั้น มีอะไรจะฝากถึงจากคนต่างถิ่นที่มาเยือน pattaya บ้างฮะ
ต้องบอกว่าสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆ
ครับ
นะครับที่ มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวนะครับ
ครับ
ที่ pattaya ก็อยากจะบอกว่าที่เนี่ยคุณต้องมานะคุณต้องมานะถ้าคุณไม่มาเนี่ยเหมือนว่าคุณมาไม่ถึง
เออ
pattaya นะ
เออ
สำหรับอีเวนต์ Car and Coffee ต้องบอกว่าต้องมาจริงๆ ถ้าไม่มาเนี่ยบอกเลยว่าพลาด
เออ ครับ
พลาดอย่างแรงและที่สำคัญ
เออ
สำคัญมากๆเลยคุณต้องไป
เออ
เอ เอส pattaya แวะ มา pattaya ใช่ไหมไปเดินเอ
อ่า
เอส pattaya ใช่ไหมแต่ถ้าคิดจะซื้อรถมาซื้อผม
ใช่
ง่ายไหม
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจบ เราชอบสไตล์แฮมเบอร์เกอร์กัน
อ่า
ถามว่าวันนี้เราจะกินซูชิอย่างเงี้ยพี่ชอบชอบยี่ห้ออะไร
อ่า ซูชิยี่ห้ออะไรถ้าส่วนตัวผมเหรอ
เออ อ่า
ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะชอบเอ่ออย่างโตต้าครับชอบโตต้าอย่างรุ่นรุ่นที่อยู่ในใจเลยนะ
โตโยต้าใช่ไหมฮะ อ่า
<coughs> โตต้ามาสด้าเนี่ยสองค่ายเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าเราว้าวมาก
อ่า เออ
อ่าเราชอบแบบอย่างซูป้าอย่างเงี้ย
ซูป้าใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
นี่พูดพูดมานี่รถหายางนั่นเลย
อ่าแต่พูดพูดได้แต่พูดครับทำไม่ค่อยได้ เพราะทุกวันนี้เอาตังค์ไปแต่งรถหมดแล้ว
<laughs> เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์อ่ะที่พี่แต่งอ่ะ ราคานะ
ครับ
บวกของแต่งด้วย
ครับ
ซื้อได้แล้วนะซุปโป้งซูป้าเลยเนี่ย
นั่นหนึ่งนั่นหนึ่งเล่นเงี้ยเล่นเล่นไม่เตรียมไงมันก็เจ็บไงเนี่ยขยี้เนี่ย
เออเออ
เนี่ยตากล้องมันนี่นะตาหนึ่งนี่นะ ขยี้ขยี้ซะเละเลย
ไป เราไปดูงานครับไปดูงาน
ตั้งแต่เรื่องรถแล้วทีนี้มาเล่นเรื่องเมียอีก
อ่านอกเรื่องเลยไปดูงานไป
เพื่อนผมอยู่นู่น
เออ
นู่น
นี่
เสนอหน้า production
เสนอหน้า production นี่รู้จักรู้จักเขาทั่วทั่วปัตตภีเลยเนี่ย
รู้จักถามว่าเขารู้จักแบงค์ไหม
ไม่
ผมบอกแล้วงานนี้ไม่ธรรมดาฮะ
อันนี้คือเขาเขาเล่นเกมครับผมก็คือว่า
อ๋อเล่นเกมนะ
ใครมาที่งานเนี่ยเช้าที่สุดเนี่ยอันนี้คุณก็รับเสื้อไปเลยนะครับเสื้องาน
อ๋อใครงาน
Car and Coffee ไปเลย
ถ่ายรูปหมูครับ เชิญเลยฮะ
เฮ้ยสมัยเรานี่คุณหนึ่งเคยเคยขับไหม
ไม่ยัง
นี่ Honda Honda นี่
ผมผมยังเด็กอยู่ตอนนั้นช่วงประมาณประถมอยู่ยังขับไม่ได้
นี่เลยฮะ รถยนต์คันแรกที่ผมเคยขับเลย
เหรอ
สุดสุดจริง
อี เอฟ ใช่ไหม ตอนนั้นขับสี่ประตูใช่ไหม
ใช่
อืมนี่เดี๋ยวคนดูเขาดูไปนี่บอกพี่ก๊อฟแก่เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่คัดได้ป่ะคัดได้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้
นี่นี่ผมโตช่วงนี้
อ๋อโตปุ๊บมี
เพิ่งโต
จี ที อาร์ ปั๊บเลยคุณหนึ่ง
ใช่ครับผม
คุณนี่โตเร็วนะ นี่มันเป็น Subaru Impreza
อืม นี่เขาโปประตูแล้วด้วยนะ
ใช่ไหม
อ่าใช่เขา
คุณแน่ใจเหรอว่าเขาโป๊ประตูเขาอาจจะเป็นตัวสองประตูก็ได้คุณ
ก็ที่เปิดประตูไม่มีแล้วเห็นไหม จริงเหรอ
เออ Impreza เขามีตัวสองประตูด้วยนะครับมันเป็น
ใช่แต่หายากไหมฮะ
อ่าใช่ครับในเมืองไทยหายากมากมันจะมีแบบน้อยคันจริง เฟิร์สเฟิร์สมาแล้วเฟิร์สมาแล้วฮะ
เปิดมาละไหนฮะ
อยู่ที่ที่รถผมครับผม
ไงพี่ชิวจอดจอดตรงไหนเนี่ยไกลไหม
เป็นไงนะฮะ
ตอนนี้
ครับ
เอารถเลยมาครับผม
เอาฮาเอาฮาร์เลย์ครับผมไม่มีรถยนต์เท่ๆแบบเขาครับ
ไอ
มีแต่ฮาร์เลย์คันเดียว
เรานี่เป็นเป็นอะไรแฮมเบอร์เกอร์มาบุก
เป็นแฮมเบอร์แฮมเบอร์เกอร์ไงในดง
ใช่ แฮมเบอร์เกอร์ใช่
สปาเกตตี้
บางทีผมก็กินซูชิบ้างกินหมดอ่ะ
เออ
ใช่
สำหรับงาน Car and Coffee นะ
ครับ
หนึ่งเลย
เออ
ต้องมีรถ
เออ
สอง
อ๋อไม่ใช่สองที่เรามาเนี่ยคือมาหาแรงบันดาลใจในการแต่งรถนะว่า
อ่า
เราชอบแบบไหนมาดูไว้พี่วันห
ถูก
เออ
นึงเราจะได้แต่งกับเขาได้ใช่
ถูกเอาวันหนึ่งวันหนึ่ง
เออ
เมื่อเมื่อวันที่แบบว่าเรามีเราแบบมีตังค์พอแล้ว
เออ เออพอแล้วพอไม่
เออ
เออ
ลุยละ
ถึง
เออเออ
เลือกแม่งมีให้ดูแบบหลายหลายแบบมากเลย
เออ
ใช่
ทั้ง
เออ
ใช่ใช่
อเมริกันไทย
ใช่
ญี่ปุ่นยุโรปแม่ง
แต่ที่นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีมีมีอเมริกันหรือว่ายุโรปนะส่วนยุญี่ปุ่นก็ไม่มีส่วนใหญ่มีแต่ไทย
อิตาลี
เออใช่คนไทยหมดเลยครับไม่ค่อยมีญี่ปุ่นไม่ค่อยมี
แล้วใสๆ
ไอ้สัตว์ เหี้ย
สวยๆขาวๆเลย
โคตรปั่นเลย
นี่เสบียงนะฮะเสบียง
เตรียมพร้อมเก้าอี้ก็มีมี
กาแฟ แล้วแล้วแฟนพี่ไปไหนครับ เดินดูงานเหรอ
ค่ะไปไหนเราไม่รู้อ่ะเดินเดินกัน
อืม <laughs> หนมครับหนมหนมพี่เขาให้
เฮ้ย ไม่เคยปฏิเสธ
มีอีกเออ
เอามีอีกมีอีกด้วยเอาพี่ครับผมครับ
เอาครับเรา
เนี่ยชีวิตชีวิตเซลล์มันก็อย่างเงี้ยแหละ
เออ
ใครให้อะไรเราก็ต้องรับ
เออ
เราไม่ขัดสักคำ
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณมากครับอ่ะพี่กาแฟด้วยก็ดีพี่
ครับ เอากาแฟโอ้โหเนี่ย
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นพี่
ตรงเลย เฮ้ยเอาพี่เขาพี่เขาให้
ให้จริง
ให้จริงด้วย
เอาว่าเออเอาดิสี่แก้ว
เบิร์ด กาแฟมา
ไม่ใช่ที่ผมปิดเนี่ยเพราะว่าผมไปผ่ามาหมอบอกห้ามห้ามโดนแดด
ครับผม อ๋อไม่ไม่เห็นเป็นไรเลยอ๋อห้ามโดนแดดเหรอ
เออมันเป็นแผลเป็น
งั้นน้องก็เออยืนยืนให้มันแดดมันสาด
มันก็ยืนปิดข้างหนึ่ง
มีอะไรฝากถึงงานที่จะถึงเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ จะเป็น King of Badger นะครับผม
อ่า
King of Badger จัดที่สนามนครชัยศรีครับ
คืออะไรครับ
เราเป็นรายการแข่งที่แบบว่าเราเอารถ touring นะ
อ่า
เอามาซิ่งกันในรูปแบบของ circuit
อ๋อ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า racing แบบต้องมีกระเป๋ามันเป็นมันเป็นกฎมาตรฐาน
ต้องมีกระเป๋า
กฎ
มีกระเป๋ามีหน้ากากถูกปะ
กฎนี้คือกฎนี้คือมันเป็นอย่างนี้ เฟรมเนี่ยต้องเป็นเฟรม touring นะ
เกม
อ่า
เป็นเฟรม touring อ่าเป็นเฟรมเดิม
เดิม
ครับ
มี saddle bag นะครับผม
อืม
มีหน้ากาก
ใช่แล้วเรามาระเบิดความมัน
ใช่
ในแบบ circuit เลย
อันนี้เครื่อง open ครับ
เครื่องเต็มที่
open
โอ้
แต่
คุณจะใส่เทอร์โบ คุณจะใส่ supercharge
ใช่แต่กระเป๋าห้าม
ได้หมด
ใช่
ถอด
ใช่กระเป๋าห้ามถอด
ห้ามถอด คือฉีกกฎ touring ว่างั้นเถอะ
อ่า
ก็คือเหมือนคุณเอารถเดิมอะ
เออ
แต่แต่งไงก็ได้ให้มันมีกระเป๋าอยู่อะ
อ่
ถูกครับ
อ่าทิ้งไงให้รูดไปเลยครับกระเป๋า
า
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่นมี
เออ
Softail Dyna Sportster
อ่า
มาบี้กัน
อื
ครบอ๋ออันนี้คือแข่งรุ่น
ม
มีเลย
เดียวกัน
ใช่ครับ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมผมผมต้องบอกขอออกตัวไว้ก่อนว่าผม
อืม
จำไม่แน่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่ไม่เออไม่แน่ใจก่อน นะครับ เมืองไทยลุกเป็นไฟ เพราะว่ามันคือรายการ
ที่แน่
King of Badger ครั้งแรกในเมืองไทย
เซลเซล
ที่แน่ๆครับ
เซลหิวเซลเซล
ที่แน่ๆ ที่แน่ตอนนี้มันติดมือผมมา
หิว หิว
แล้วผมไม่ได้กินไง
เนี่ยมันมีถังขยะอยู่
โอ้โห
โอ้หิวก็ไม่
คือ
ก็กาแฟก็ขอเขานะอันนี้ก็เอาของเขามา
บอก เฮีย list ต้องเข้าแล้ว list อะ
ไอ้เหี้ย
ลิสต้องเข้า
ติดติดติด
นะครับฝากไว้ด้วย
ติด ติดมือเฉยเว้ยเลยเอาเหี้ยไปหยิบเขามาเฉยเลย
ใช่ปะ อันนี้ยังไงครับอันนี้ยังไงครับผู้รอบรู้ทางด้านรถครับผม
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยครับไม่รู้อะไรทั้งสิ้นครับแค่รู้ว่ารถอะไรครับ
ครับ อันนี้รถอะไรครับ
เนี่ยพี่นี่พี่อยากรู้ไหมพี่ตะกดพี่ ตะกดเลยครับ
อินเทกานะฮะ
อ่าเทไปแล้ว
รู้รู้รู้ไหม ไม่รู้อีก
เคยเออเคยรู้อยู่อิเนก้าเออมันได้คล้ายซูป้า
อ่ารู้ ผมผมผมก็ไม่รู้ ฮะหน้าคล้ายซูป้าใช่ป่ะ
ใช่ อันนี้
ทำไมถึงคล้ายซูป้าเนี่ยเขามีไฟสองดวง
ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้เขาเอาเอาป้ายเอาคูน่ามาใส่
เฮ้ยแต่เขาสวยมากนะ อืมคูล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ที่รู้คือเล่นเกมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกเสียงให้ถูก
พูดไงฮะ
ฮะอ่าเนี่ยแหละมันก็เล่นเร็วไง ออกเสียงให้ถูกมันไม่ใช่อาคูน่ามันมันอ่านว่าอาคูรา
อาคูล่า
เอ อ
เอออาคูล่า
เห็นหน้าโง่ๆก็มีความรู้นะครับ
นี่ โอเค
ผมเห็นแต่ในเกมครับ ผมไม่เคยเห็นของจริง
นี่ไง นี่ไง เล่นมุกปิดอย่างเงี้ยไปต่อไม่ได้แล้ว
อันนี้ดัสสันเพาลอยครับห้าหนึ่งศูนย์
อืม
อ๋อ
ห้าหนึ่งศูนย์ในป้ายทะเบียนเห็นไหมตรงตรงรุ่น
นี่ นี่นี่ อันนี้อันนี้สวย
เนี่ย
มันมันเหมือนกับ
อันนี้สวย
สวย
นี่สวย
มันเหมือนกะเพราไก่นะ
กล้องกล้องกล้อง
คอไก่ใช่
กล้องครับกล้องครับคุณหนึ่งครับคุณหนึ่งอินเสิร์ตหน่อยครับ
นี่สวย
นี่ครับนี่ครับ
หัวเขายิงเอานะพี่
สวยสวยสวยจริงสวยสวย
สวยนะฮะสวยครับ
สวยรถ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 
รถใช่ รถครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ตีห้าครึ่งครับ
<laughs> ได้เสื้อไปหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้ครับ <laughs> มีคนมาก่อน
ตีสี่หรือเปล่า
ผมแจ็คพอตผมได้เสื้อครับเขาบอกว่าใครใส่เกงในสีแดงมาได้เสือกใส่สีแดงมาได้เลยเรียบร้อย
อ้าว เอ้าไอ้เหี้ยสีแดงเหมือนกัน
จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ๆจริงๆสีแดง
มั่วมั่ว
แต่เมื่อกี้พี่หนึ่งอ่ะเขาบอกว่า
อ่า
ใครไม่ใส่กางเกงในมาได้พี่หนึ่งมามาไม่ทันไงพี่หนึ่งไม่ใส่กางเกงในมา
อ๋อผมไม่ได้ใส่มา
ไม่ใช่
เฮ้ยไหนอาจารย์ดูดิ
ไม่ใช่ใส่ใส่พยุงอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่ใส่เฮ้ยไม่ใส่เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ใส่จริงว่ะ
อะไร
ไม่ใส่จริงเออนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะตัวเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วชอบมากคนชื่อแบงค์ขับรถซิ่งหมดเลย
คน pattaya ใช่ โหผมรู้จักคนชื่อแบงค์เยอะมากเลย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เดินไปก็เจอพี่แบงค์สติ
ในร่องเนี้ยผมไม่ได้ไปแล้ว
คือเดือดตรงที่ใส่สลิกนะ
อ่าใช่
จะหล่ออ่ะ พาไปดูรถพี่ส้มมาเต็ปใหม่ดีกว่า
อ่า
นี่ครับผม ผมผมเจอคนชื่อแบงค์อีกแล้วครับพี่แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แบบพวก
แบงค์เยอะนะเนี่ย
ใช่ครับผมวันนี้มีหลายแบงค์มาดิพี่แบงค์ใจฝุ่นแบงค์สตรีทเมทัลอันนี้แบงค์ เอ เอส ที่หลายแบงค์สัตว์
เอ่อ อันนี้รถ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ไม่ได้เอารถกระทรวงเหรอ
รถกระทรวง
ตามดูไปท้ายอยู่นะ
ติดตามติดตามติดตาม
ท่อท่อแหลมมากเลย
ผมผมกลัวไฟมันหลุดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันสำเร็จก่อนนะครับ
ดี เอ็กซ์ดีเอ็กซ์ใช่พี่
รถ ดี ไอ วาย ครับเป็นแบบว่า ทำทำทำเองอะไรอย่างเงี้ยพยายาม
สำเร็จ
รอ
ทำเอง
ไหมครับมัน
ผมรอดูเลยพี่แบงค์ทำรถแล้วสนุกแน่นอน
สำเร็จนะฮะ คือมันจริงๆมันสำเร็จแล้วแหละ แต่ว่า เวลามันเร่งไปหน่อย มันเจาะไฟท้ายแล้วก็ไม่อยากเร่งมันมากเกินไป
อ๋อ เดี๋ยวมันจะไม่สวย
ทุกอย่างก็คือเราจะไม่พยายามจะไม่เข้าอู่ก็คือแบบอย่างอย่างที่ทำไม่ได้ก็คืออู่เรื่องสี
อุ้ยแต่
ให้เขาท
เงี้ยให้เขาทำเห็นญี่ปุ่นทำแล้วก็ทำได้เนาะแต่รถผมเตี้ยกว่านี้อีกนะนี่ขิงขิง บอกเลยว่ารถผมเตี้ยกว่านี้เยอะ
ำกระดาษซ่อนได้กระดาษ
เออพี่โต้งมีถุงลมนี่
ผมไม่เตี้ยเท่าพี่นะไม่เท่าก่อน
พี่ส้มไม่ใช่ถุงลมไม่น่าใช่ถุงลม
คันคันนี้ถุงไหมเหรอ
สดสด
สด
ไม่สดครับสด
สดไม่ถุงลม
ของผมเตี้ยกว่านี้
อ๋อมันต้องคอแวร์
ไม่ถ้าอันนี้ ใส่ถุงลมนี่บาปเลยบาปผิดลัทธิเลยทำไมครับลม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นึกว่าไม้เบสบอลน่ะ
ไม่กลัวไม่ได้คิดว่าเป็นไม้เบสบอลดิทรงมันเหมือนทรง
เกี๊ยวปลอมเกี๊ยวปลอมในตำนาน
เรียกว่าเกี๊ยวปลอม
ตรงเหมือนอะไรนะ
อันแหละ
อันนี้ช่องแรงครับ
อันนี้ช่องเองเลยครับมาถ่ายไลฟ์เฉยๆเลย
ช่อง Express Mania ครับเกี่ยวกับฮาร์เลย์ครับแต่ว่าวันนี้มาเปิดโลกของรถยนต์
อย่าอย่าไปดูครับอย่าไปดูดูช่องผมดีกว่า
เรียบร้อยเลยเรียบร้อย
เออโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับอันเนี้ยปั้นแบบสวยเลยชอบ
นะเก็บ
K Factory เนี่ยไอเนี้ยเก็บคือเจาะเข้าไปนะไม่ได้แปะนะ อันนี้ก็รถซิ่งมหาชนอีกคัน
อ่าไปครับซิเปโร่ครับ
อันนี้ร่องกลางนะ
ใช่
อันนี้ไปยุค เก้าสิบ ใช่ไหมฮะ
ผมดูรายการช่องหนึ่งน่าจะแซนด์วิชมีเดียมั้งเขาบอกว่าเซฟิโลเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่
จี ที อาร์ Skyline ทำได้หมดเลยมันแปลกกว่าตัวปกตินะเห็นปะเรบิกครับเรบิกนี่ก็เรบิกก็จำไม่ได้ครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ สีน้ำเงินใน เจ จี ที ซี จำได้เลยตอนเด็กๆ ก่อนนอกจากอันนี้ครับ
ล้อโครเมียมไหมฮะ
เขาเรียกกระบะสี่อะไรนะสี่ขอท้ายสั้น ซึ่งจริงๆในญี่ปุ่นนะเขาก็วิ่งกันปกติเพราะบ้านเมืองเขาเป็นรถไทยนี่ใช่ปะ
อ่า
แต่ที่นู่นเขาก็แปลกเขาก็อยากได้กระบะตอนยาวก็เอาจากไทยเข้าไปเมืองไทยก็เอาจากนี่เข้ามาก็แปลกดีเหมือนกัน
อ๋อคือท้ายมันสั้น
ใช่มันสั้นกว่าปกตินะมีความรู้ไหมสี่ขอห้าขอมันมันมันคืออะไร
คือที่เกี่ยวเนี่ยครับเขานับเขานับจากความยาวเอาเอาเอา
อันนี้เหรอ
นับเลยหนึ่งสองสามสี่
เอ้ย
ใช่บ้านเราห้าครับจริงจริงคัสซีเราจะยาวด้วย
แล้วถ้าแบบ
ถึงผมจะไม่ค่อยมีความรู้
คันนี้กี่ขอไม่ไม่ไม่มันไม่มีขอ
อันนี้โป๊ขอ
เฮ้ยได้
นี่ไงไมตี้นี่ไง
เฮ้ยเพิ่งรู้จริงๆเฮ้ยเป็นความรู้ใหม่จริง
แล้วก็แชสซีเขาเขาจะยาวกว่า
อ๋อแต่รถลุงอ่ะรถลุงมูลอ่ะรถลุงมูลจะมีเป็นไมตี้แต่ว่าเป็นหกล้อคือแบบไปช็อปกระบะใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะ แล้วรถแม่งแบบแบบเตี้ยแอปเลย
ผมเคยไปดูราคาในโอ้โหแม่ง
ผมไม่ดู
สองแสนอ่ะ
ผมไม่ดูเพราะว่าผมแม่งแม่งแพงมาก
เออแม่งแพงจริง
จะบอกว่าเขามีเกือบครบเลยนะพวกกันสติ๊กเกอร์ขายของพี่หายากมากบอกเลย
ยากอยู่ไม่ทัน
เออไม่เคยทันเลยนี่อันล่าสุดพี่ก็มีเกือบครบเลยอ่ะ
อุ้ยพี่เขาติดแล้วอ่ะ
ใช่เนี่ยล่าสุดล่าสุด
หลบร้อนเหรอครับ
ครับผมร้อนมากครับผม
นี่เราไปกี่ตอนไหนครับเนี่ย
เอ่อมาเหรอฮะหรือว่าไง
ไปครับไปกลับ
ก็ทีมงานมากันเดี๋ยวจะกลับกันฮะ
อ๋อ
มากันห้าหกคันมาจากมหาชัยครับ
อ๋อมหาชัยเลยครับ
ครับผมมา
โอ้สุดยอดสุดยอด ยินดีครับยินดี เที่ยว pattaya ต่อเลยครับ
ก็น่าจะใช่ครับ
โอ้ยรถสวยพี่
ขอบคุณมากครับผม
ล้อล้อพี่ทำสั่งทำเองหรือว่า
ใช่ล้อ custom ของโรงงานเอ่ออันนั้น W เอ่อ เค ดับเบิลยู ไอ ใช่ไหมฮะ
เค ดับเบิลยู ไอ ก็คือแม็กนี่คือ บี บี เอส หรือเปล่า
เป็นเป็นล้อ custom สั่งทำของ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ฮะเอ่อเพจอยู่ เค ซี ตรงนั้นนะครับผม ตรงกระจกครับผม
อันนี้ของพี่เบ็ดเสร็จหมดไปเท่าไหร่ครับ เฉพาะล้ออย่างเดียวพี่
เชื่อไหมว่าไม่แพง แล้วเรามีรถในงานหลาย ๆ คันที่ใช้บริการของเพจนี้
อ๋อเหรอฮะ
เป็นล้อ custom คือล้อล้อสั่งทำหายาก
ก็เป็นอารมณ์เหมือนสามที
รถสีสวยนะ คุณไปดูเพจเนี่ยในงานผมมีหลายคันเลย มีเจ้าเดียวตอนเนี้ยที่เขาทำล้อ custom
สวยดี
สั่งจากนอกมา
ชอบ
แล้วราคาไม่แรง
นี่นี่เหมือนยันโคนนะฮะ เหมือนยันโคน
อันนี้ไม่ใช่โคนนะ นี่เป็นสี
สีเหรอ
ไม่ไม่ถึงว่ากูดิ
นี่เหมือนยันโคนเลย
นี่ไงศรีราชา
โคนปั่นกันเลย
โอ้ย
คอนเซ็ปต์รถคอนเซ็ปต์
นี่สมัยผมอยู่ตอนอยู่มสามเลยนะอันนี้
เชิญลงเหรอ
เฉินหลงเฉินหลง
เฉินหลง
อ้าวไอ้เหี้ยดูด้วยเหรอ
โอ้ยผมชอบอีโวคือลองจาก
เขาต้มเฉินหลงเหรอ
ลองจากเฟอร์รารี่ผมก็ชอบอีโวเนี่ย
แต่แนะนำให้ซื้อเฟอร์รารี่ก่อนนะ
ผมถามว่าอีโวกับเฟอร์รารี่ผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อไอ้สัตว์เลย
เราเอาแค่แบบสตาร์ทพอนะ
ใช่
สตาร์ทติดหรือเปล่าไม่รู้ไอ้นี่มันชอบงองแง
เอาเหรอ รถแรงอย่างนี้แหละ ติดยากหน่อย
วันวันนี้มันไม่งองแงวันนี้ไม่งองแง
วีลอดปกติ
พอแล้ว
พอละ
เสียงมันดังครับเกรงใจเขา
จากผลวิจัยว่า
ครับผม
พี่ก๊อฟเปลี่ยนท่อมากี่ใบแล้วนะ
ใบเดียวครับแต่ใช้ใช้เนี่ยใช้ใช้ใบนี้เลยใช้ใบนี้ตลอด
แต่ว่าผมชอบชอบทรงนี้มากเลยนะเพราะว่า
ไปสแกนนิ้วเหมือนกัน
ดูว่ามันแรง
ใช่ competition นะมันเป็น Van and High Competition Series ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่อตัวเนี้ยถ้าเราจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่ามันมันไม่มีแล้วนะของใหม่
ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ใครมีนี่แบบเป็นทองเลยนะ
ใช่แล้วก็ราคามันก็ขึ้นด้วยนะตอนนี้แบบราคาว่าถ้าถ้าใครอยากได้ราคาก็ต้องมีสามหมื่นบวกอะไรเงี้ยสามหมื่นบวกบวก
เออ โอ้นี่ใครก็เก็บเก็บไว้ก่อนเนาะ
อ่าครับผมยังไงก็เอ่อขอฝาก เอ เอส Harley pattaya นะครับผมแล้วก็ฝากช่อง Channel ของหนึ่งคุณหนึ่งนะครับ คุณหนึ่ง Express นะครับผม
ครับ
อยากจะยกรถขนรถขนเอ่อเสื้อผ้าหนีผัวหรือว่าจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องการ ขนย้ายของนะครับขนย้ายรถนะครับผม นึกถึงหนึ่ง เอ พี เอส นะครับผมที่สำคัญสำคัญมากๆเลยคิดจะซื้อฮาร์เลย์นะครับไปดูที่ เอ เอส ครับ เอ เอส pattaya
ไหน
เอ เอส pattaya ไงเออ
อยู่ pattaya ซื้อ pattaya
ใช่ไม่ใช่แต่ถ้าว่า
ก็อยู่ pattaya เหมือนกันนะพี่ก๊อฟว่าอยู่ pattaya เหมือนกัน
อยากจะดูรถเนี่ยอยากดูรถไปที่ pattaya แต่ถ้าอยากจะจองรถซื้อรถ
เหมือนกัน
มาที่กรุงเทพมานี่เลยวิภาวดี
แย่
ไม่คือผมคือผมมาเป็นเลขาพี่ก๊อฟคือมีอะไรอยากซื้อรถโทรหาผมพี่ก๊อฟเขาเหนื่อยแล้วโทรหาผมดูแลแทนงานแทน
ผมว่างผมว่างผมว่าง
อ่ะโทรหาใครก็ได้
คือแม่งดังมากนะพ่อบอกเอ้ยเฟิร์สขายรถเก่งกว่าพ่อแม่งดู YouTube เว้ยเอ้ยเฟิร์สอยู่ pattaya ขายรถเก่งนี่ไงพ่อชมไอ้พ่อชม
ต้องขอบคุณพ่อมากครับ
โอเคเอาพี่แบงค์พี่แบงค์ฝากฝากอะไรฝากอะไร
ก่อนนอกจากพี่หนึ่งจะยกรถแล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ยกรถเหมือนกัน
ใช่อ่ะยกยกใช่นี่ยกหมดเลยยกหมดเลย
ยก
ยกรถอ่ะ
อันนี้ผมใส่ครับยกรถรถกระบะ
อ่า
ใกล้ไม่ไกลขึ้นขึ้นตึกขึ้นคอนโดได้
อ่า
สายคนนี้จะขึ้นไม่ได้
อ่า
อ่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์สามครับเก้าหกหนึ่งห้าเก้าหกครับโทรไม่ติดโทรหาก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟก็ยกเหมือนกันพี่ก๊อฟเบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่งครับเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามแปด
รถยกเท่านั้นนะครับรถยกเท่านั้นครับผมศูนย์แปดหกสี่หนึ่งห้าสามเก้าหนึ่งเก้าเบอร์ดี pattaya ดีรับใช้ครับผมเรื่องรถนะเรื่องรถยกคนนี้เรื่องซื้อรถคนนี้จำไว้จำไว้
ซื้อพาร์ทซื้อพาร์ทเลย
คนนี้ซื้อพาร์ท
เอ่อศูนย์เก้าสามหนึ่งห้าสามสองเก้าเก้าแปดครับ
ครบครบเอาครบทุกคนโอเคไปแล้วนะครับ
ได้เรื่อง
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ